สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ที่รักทุกคน มื้อนี้สาวอิงก็มีสูตรเคล็ดบ่ลับนะจ๊ะ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์จริงที่สาวอิงเคยเป็นโรคกรดไหลย้อน โรคกระเพาะเกือบปางตาย โรคนี้โรคไกลตัวจ้ะ สาวอิงก็ได้ขี้หมิ่นจากสวนหลังบ้านมาหัวใหญ่ๆ หัวหนึ่งก็ผสมกับน้ำครึ่งลิตรจ้ะ มาผสมและปั่นเข้ากันให้ดีๆ จ้ะ หัวขี้หมิ่นก็ปลูกง่ายๆ เด้จ้ะ ได้หัวขึ้นมาก็จับฝังหม่องใดก็เพิ่นก็อยู่รอดตลอดปลอดภัย บ่เป็นหยัง ให้เทวดาเพิ่นปลูกซอยจ้ะ ก็ได้กิน เฮ็ดใส่ของกินอาหารก็แซ่บ หลังจากปั่นได้ที่แล้วก็นำมาต้มได้เลยเด้อจ้ะ ต้ม พยายามใส่ต้มภาชนะสีดำ เพราะฉะนั้นมันสิได้ล้างง่ายจ้ะ หลังจากต้มได้ที่นะจ๊ะ ก็คนๆ เพิ่นแหน่จักหน่อย พอคนเพิ่นแล้วจักหน่อยก็ไผบ่มักเศษเพิ่นแหน่สิกรองก็ได้จ้ะ แต่สาวอิงบ่กรอง เสียเวลา เพราะว่าเฮ็ดง่ายๆ สไตล์สาวอิงนะจ๊ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิได้เตรียมหาภาชนะแบบเป็นสแตนเลสก็ได้ หรือว่าเป็นพลาสติกก็ดี ถ้าพลาสติกต้องรอให้น้ำเพิ่นเย็นก่อนจักหน่อยเด้อจ้ะ ถึงจะหายใส่ขวดได้ หลังจากนั้นก็นำไปเก็บในตู้เย็นได้เลยจ้ะ เพราะสิได้เก็บได้นานเป็นอาทิตย์พุ้นละ เฮาค่อยต้มไปจักอันแก้วน้ำนี่ก็ประมาณ 400 ml จ้ะ พอเก็บได้ที่ก็ใส่ตู้เย็นไว้เลยจ้ะ เวลาดื่มก็ดื่มเอา จั่งเอาออกมาดื่ม เขย่าเขย่าคนให้เพิ่นแหน่จักหน่อยก็หนึ่งช็อตจ้ะ คล้ายๆ กับเป๊กเหล้าขาวนั่นแหละพี่น้อง <laughs> พอกินเหล้าหลายแล้วเป๊กเหล้าขาวบ่ได้ก็ลองมาเป๊กสมุนไพรเบิ่งเด้อจ้ะ สิซ่อยให้รักษาแผลในร่างกายเฮาได้ดี แผลในกระพงกระเพาะจ้า ดื่มวันละสามครั้งหลังอาหาร ขอให้ทุกคนหายไวๆ เด้อจ้า